ถึงแล้ว ฮอดแล้ว บ่าย 2 โมง 25 นาที บ้านกลางนาครับ กับการเดินทางจากศรีราชา จากบ้านมา
ภาพเขาสวยดีนะ
ตั้งแต่ตี 5 นี่ โอ้ ยังออกบ่หลายปานใด นั่น นั่น ต้นนั้นแหละ
เอ้า ทำไมมันมีต้นเดียว ยังเพิ่งจะบาน
เออ เพิ่งจะบาน เพิ่งจะบาน
ต้นนั้นว่ามันตายแล้ว
ไป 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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน ตอนหน้าฝนนี่ก็ โอ้ อีกแบบหนึ่ง หน้าแล้งก็แบบนี้แหละ หน้าแล้ง
ใช่ หน้าแล้ง
หน้าแล้งก็แบบนี้ นี่กับหลานเจ้าเพชรมาปั่นจักรยานเล่น
เออ เอามันบ่หวีดเฒ่า
ต้นไม้หน้าแล้งก็แบบนี้ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว โอ้ย เดินทางตั้งแต่เช้ามืด ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่ง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว หน้าแล้ง แห้งๆ อ่ะ เดี๋ยวต้องมาตัดหญ้า ตัดหญ้า ตัดหญ้า นี่ ผักของยายครับ กำลังงาม อ่ะ เดี๋ยวจัดตรงนี้ เอาละ อันนี้ก่อน ฮอดบ้านแล้ว ฮอดบ้านแล้ว โอ้ ดีใจ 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 เชิญผู้โดยสาร
เข้าไป
ครับ
ไปดู